มาดูนี่ วันนี้เราจะมาตัดมะเขือขื่น นี่เห็นเหลืองๆว่านี่เต็มเลยค่ะ ตรงนี้นะ เราจะตัดไปให้แม่ค้าส้มตำให้เขาฟรีๆนี่แหละ มันดกมาก มะเขือขื่น แก่มากเลยอะ ต้นนี้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะจ๊ะ ไม่ได้ปลูกแต่อย่างใด ไม่ได้บำรุงอะไรด้วย ว้าย มีน้องหมาอยู่ข้างหลังพี่ตูส่องไป
อืม
ส่องไปดูหน่อย
กำลังมองเอาแล้ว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 จะตีกันแล้วจะตีกันแล้ว
งำใครละเนี่ย โอ้โห เราจะรอดไหม
ไม่
ผลสีเขียวเขากินกันไหมอะ
สีเขียวก็ได้นะ
ได้ไหม
ก็ได้อยู่
นะตัด
อืม
ลองตัดดู อันนี้คือมันมีสองต้นนะสวนเรามีสองต้น
มีเอี่ยวคาต้นก็มี
แม่ค้าส้มตำน่าจะเอาไป ใส่ในพวกตำป่าตำกล้วยอะไรเงี้ย ให้เขาไป เอาไว้ก็ไม่มีใครกินนะจ๊ะ ดกๆเลยอะสวยเนอะสีเหลืองสวยจังเลย
เดี๋ยวพอตัดเสร็จแล้วมายืนให้กล้องดูสักหน่อย
อ่ะเดี๋ยวนะ
ตามไม่ทันตามไม่ทัน
อ่ะ โอเค นี่
นี่
เห็นปะ
เห็นอะไรละ
เป็นจุดๆนี่คือกินได้ไหม
ก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ให้เขาไปเลือกเองนะลองเอาสีเขียวติดไปด้วยเผื่อเขาผสมกัน
อืม อืมอ่า
สวยนะ
อืม
นี่อ่ะดูตัดอันนี้
อันนี้ไม่ได้ดูแลอะไรเลยเนี่ย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยแต่ดกสุดๆแต่ชอบสีเหลืองอะเอาสีเหลืองพี่ตู้พามาตรงนี้
ดกจริงๆ นี่ออกมาตรงนี้เยอะเลยเนี่ยโอ้ย
แล้วพี่ส่องอะไรล่ะ
เดี๋ยวก่อน เดินเดินเดิน
ไม่เอาแล้ว
บักบัก
พอแล้ว ไม่เอาแล้วปะ